ล่าสุดนะคะมีประเด็นร้อนแรงนะคะที่กำลังเป็นประเด็นระหว่างไทยกัมพูชาอยู่นะคะเมื่อนางเฟืองสกุณารัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชานะคะได้หยิบเรื่องวัดภูม่านฟ้าในจังหวัดบุรีรัมย์ไปกล่าวต่อที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกของยูเนสโกนะคะโดยมองว่าสถาปัตยกรรมบางส่วนนะคะมีลักษณะคล้ายกันกับนครวัดหรือว่าอังกอร์วัดมรดกสำคัญของกัมพูชาจนอาจจะส่งผลกระทบต่อคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะทางฝั่งกัมพูชานะขอให้ยูเนสโกตรวจสอบรายละเอียดพร้อมทั้งตั้งคำถามว่าวัดใหม่ของไทยนี้อาจจะเป็นการสร้างซ้ำจนทำให้สัญลักษณ์ทางอารยธรรมของกัมพูชาถูกลดทอนความหมายลงนะคะทางไทยนะคะก็ได้ตอบโต้อย่างชัดเจนโดยนายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้แล้วก็ย้ำว่าวัดภูม่านฟ้านะคะไม่ได้เป็นการลอกเลียนแบบนครวัดและก็การหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นในเวทีระหว่างประเทศอาจจะไม่ใช่วิธีการที่เหมาะสมทางการไทยเห็นว่าถ้าเกิดข้อกังวลควรเจรจาแบบทวิภาคีโดยตรงระหว่างสองประเทศขณะเดียวกันนะคะทางฝ่ายวัดนะคะก็ได้ชี้แจงว่าโครงการนะคะหรือว่าการสร้างวัดนี้ได้แรงบันดาลใจจากศิลปกรรมของโบราณในไทยนะคะอย่างเช่นปราสาทพนมรุ้งหรือว่าปราสาทพิมายก็ไม่ใช่การจำลองหรือว่าเลียนแบบทางนครวัดนะคะแต่ว่าแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดนะที่ระบุว่าเป็นการคัดลอกมาจากกัมพูชาโดยตรงนะคะนักประวัติศาสตร์บางส่วนยังตั้งข้อสังเกตนะคะว่าศิลปะโบราณของอีสานและกัมพูชามีรากร่วมกันนะคะมาตั้งแต่ยุคอาณาจักรขอมโบราณ
ฉะนั้นนะคะรูปแบบทางสถาปัตยกรรมบางอย่างนะมีส่วนที่คล้ายคลึงกันอยู่แล้วจึงควรมองด้วยบริบทประวัติศาสตร์มากกว่าการสรุปว่าเป็นการลอกเลียนแบบนะคะท้ายที่สุดนี้นะคะเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการสื่อสารระหว่างสองประเทศไทยกัมพูชานะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรนะคะกับประเด็นนี้ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะในคลิปเลยค่ะ